thời gian thời gian lúc lên lửa lên một điều cả nha lên một điều cả lên choa เฮียนักกรเยียวเฮียนักกเยี่ยเฮี่ยนักกเยียวตะก่ากเยอะกาเดียมาดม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 มดมดมมาดมมาดมามมาดมมาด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 มดมาดดมมมาดดมมมาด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 าดดมาดมาดาดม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 มาดมาดมาด ลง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 ให้หมดใ้อ้ฟาดโซนโกนโซนโงนนนไม่ไม่ผิดินเอมารับใ้ เลตวเลือกตัวเองเเลือเองนะนะไอ้ดีตว์ทุกคนนะเว้ยเหียขอล่ทาง้นแบบว่าจ๊ย่อยห่งต้องปิดเยอะนะเป็นบอก็ต้องปิดเยอนะด้วยซายด้วยพยายามมอเพื่อนมต้องไปต้องไปาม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 าามาไป้า

จอยางเร็วด้ังงกล่าววไปไม่ถึงนาที่หาเรื่องนาอะสัตว์กกาเลยเย็นหนีไม่อยู่เลยนะมึงหาหาหาปชั่วโมงไว้เียตีเีนาทีเมื่ออยงกเียเนช่โมงตมนี้เบี่ยวเียอิ่วอิ่วแค่กูีมัน ตาผมตีมันมาสิบวทีเนะสิบวิหมดเลวที่ห้าไปที่หน้าอไปที่ห้าอไปที่หน้าไปทเลายี่่ไปง้าบลไหนเนี่ยะต้โงพยาบไหนพี่งาลในเมืองี่หละราในเมืองไปงาในเมืองไปด่เลยไปด่วนไปหลไปโรงยา่นในเมืองด่วนเลยึงแล้วมาอ่โหตรงคนลมตำรวจาดิเล่เนาะไม่็ครับ ่เย <Yeah>, yeah. ีจริงๆก็ไม่มีอะไรนี่หว่า